มันจะมาออมสินไหม อ่ะทุกคนใส่เลขนี้ออมสินไว้ด้วยนะ ฉันชอบ โอ้ อ่ะใครจะเอาออมสินเม็ดเดียวเจ๊นุ๊กกดลิงก์ด้านล่างค่ะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุด นะคะมาใครเข้าไปแล้วนะคะ สายด่วนวันที่1ค่ะอุ๊ยมันใกล้จะวันรัฐบาลนี่หว่าเอาตรงเจ๊คิดว่าอีกหลายวัน ไม่คิดว่าใกล้จะมาถึงแล้วว่ายัง งวดนี้เอาบอกเลยงวดนี้ไม่ตื่นเต้นเลย งวดนี้เจ๊นุ๊กไม่ตื่นเต้นเลยค่ะทุกคนแอบไปแทงออมสินได้นะ3ตัว อันนี้เจ๊มาบอกนะ แอบไปแทงออมสินได้นะ เจ๊ชอบอยู่อ่ะแต่ถ้าใครอยากได้ใบออมสินเจ๊นะคะกดลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวเจ๊จะให้แคปตอนท้ายนะคะให้ทุกคนแอดที่ลิงก์ด้านล่างก่อน อามาขออันนี้คือ ออมสินนะลองไปแทง3ตัวก่อน3ตัวออมสิน เจ๊เมื่อก่อนมีคนดูแค่100 200ยังไม่ซีเรียสเลยเนาะถ้าเลขหลุดไม่มีคนดูก็ไม่ต้องสนใจชอบดูเกียวก็ ชอบดูเจ๊ไม่เกี่ยวกับหวยอุ้ยขอบคุณนะ เจ๊ปักช่อง TikTok ให้หน่อยอยากติดตามได้ 6 9 6 1 9 6 1ไปตามออมสิน3ตัวดู นะคะ ฉันชอบเลขนี้รัฐบาลฉันชอบนะ ฉันชอบรัฐบาลฉันชอบ91ฉันว่า1มาวันรัฐบาลงวดเนี้ย ทุกคนฉันว่า1มาแน่ๆเลย ฉันชอบ1มาก ฉันชอบ1นะ ฉันชอบเลข1ว่ะทุกคน อันนี้คือเรารู้กันแต่เรานะ เรารู้กันแต่เรานะ เรารู้กันแต่เรานะ19ชอบมากๆนะคะ ก็ประมาณ แต่ชอบ1นะถ้ารัฐบาลแต่ว่า961ใครจะตามเลขอะไรก็ได้หมดนะ อ่ะแต่เจชอบอะไรนะชอบออมสิน961ไปตามนะปิงปองวันนี้นะคะอ่ะใครจะเอาออมสินเจ๊กดคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะเจ๊ฝากทุกคนรบกวนคลิกลิงก์ที่ปักหมุดใครยังไม่แอดอันนี้เป็นลิงก์ใหม่นะคะ ลิงก์ใหม่ลิงก์ที่3ค่ะ2ลิงก์แรกเต็มไปแล้วค่ะ 2ลิงก์แรกเต็มไปแล้วนะทุกคนจ๋าฝาก ลิงก์ด้านล่างนะคะเข้าไปเอาแนวทางเจ๊นุ๊กทั้งวันวันนี้ได้เลยนะคะ ทุกหวยทุกหุ้นที่ลิงก์ด้านล่างค่ะกดเข้ากลุ่มฟรีได้เลยค่ะบอกพี่เอราวันพี่เอราวันจ๋าขอเข้ากลุ่มเจ๊นุ๊กค่ะบอกได้เลยค่ะ อันนี้คือพี่เอราวังนะได้ยินเบาๆเจ้าได้ยินเบาๆค่ะ เจ๊ชอบหนึ่งว่ะ ใครชอบหนึ่งเหมือนเจ๊บ้างงวดนี้ใครชอบหนึ่งเหมือนกันบ้างขอหัวใจหน่อย ใครชอบหนึ่งเหมือนฉันบ้าง ฉันชอบหนึ่งมากเลยนะจริงๆ ฉันว่าหนึ่งสวยนะรัฐบาลงวดเนี่ย มันจะมา951ประวัติทุกคน <laughs> มันจะมา951ป่ะฉันชอบหนึ่งวะไม่รู้ดิฉันเป็นไร ฉันชอบหนึ่งมาก ฉันชอบหนึ่งมาก ถ้าสมมติออมสินถ้าสมมติรัฐบาลอะ รัฐบาลซื้อไม่ได้ไปซื้อออมสินดูก็ได้นะ951เนาะ แต่ว่าแล้วแต่ทุกคนนะแต่แบบว่า ถ้ามันซื้อไม่ได้จริงๆอะเนาะเพราะฉันก็ให้ไปตั้งนานแล้ว แล้วก็ อ่ะโอเคค่ะมาเดี๋ยวให้แคปออมสินนะจ๊ะ อ่ะฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10